สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปในคลิปนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ทำให้คุณอยู่ได้ ในอเมริกาหรือแม้แต่ประเทศไหนก็ตามทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่มาทำงานเก็บเงิน แล้วก็รอวันกลับไปเที่ยวไทย แต่จะเป็นการอยู่ได้อย่างมีความสุข มีความรู้สึกว่าที่นั่นคือบ้านหลังที่สองของคุณครับ ถ้าคุณไม่มีเวลาฟังหรือกำลังจะปิดคลิปผมแนะนำให้เลื่อนไปฟังที่ข้อ ห้า เลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญที่สุดแล้ว แต่ผมจะพูดเรียงตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ไปจนถึงข้อ ห้า เช่นเคยนะครับ ผมพูดจากประสบการณ์ตรงของผมที่อยู่ที่นี่มา สิบสอง ปี ได้พบเจอพูดคุย รู้จักผู้คนมาใหม่มากมาย ทั้งอายุน้อยอายุมาก จึงได้กลั่นกรองออกมาเป็นคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านไหนฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้ความเห็นเพิ่มเติม คำแนะนำหรือประสบการณ์ที่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่อยู่ที่นี่มาแล้วผ่านจุดนี้มาก่อน หรือว่าคนที่กำลังจะมาใหม่นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังจะมาใหม่ โอเคครับ อย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าคลิปนี้ผมจะพูดถึง ห้า สิ่งใหญ่ ๆ ที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในการย้ายมาอยู่ต่างประเทศของทุกๆคน ซึ่งถ้าได้เตรียมสิ่งพวกนี้มาก่อน จะทำให้ประหยัดทั้งเงินเวลาแล้วก็พลังใจมากเลยครับ แถมจะทำให้อยู่ได้อย่างมีความสุขแน่นอน อย่างแรกเลยคือภาษานะครับ มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจกฎหมายของเมืองหรือประเทศนั้นๆนะครับ การที่เราได้ภาษาเนี่ยอาจจะไม่ต้องเพอร์เฟกต์มาก แต่มันทำให้เราสามารถอ่านหรือฟังเข้าใจได้ครับว่าอะไรที่จำเป็นหรือไม่จำเป็น อะไรที่เป็นข้อห้าม แล้วก็มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยทำเอกสารต่างๆที่จำเป็นได้ อย่างเช่นอเมริกาก็จะเป็น Social Security Number นะครับ เอาไว้ทำงาน ใบขับขี่ สัญญาการเช่าบ้าน ทำอินเทอร์เน็ต ติดต่อเรื่องโทรศัพท์ แก๊ส ไฟฟ้า ทุกอย่างต้องใช้พื้นฐานของภาษาทั้งหมด ซึ่งมันจะสะดวกมากครับ ถ้าเราได้ภาษามาแล้ว แทนที่จะมาเพิ่งเรียนรู้เอาที่นี่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันใช้สื่อสารกับผู้คนของเมืองนั้นๆ คือการที่เราก้าวข้ามกำแพงภาษาไปได้ เป็นภาษาเดียวกับเขาในการสื่อสารนะครับ มันจะทำให้เป็นสิ่งที่ช่วยเปิดใจคนรอบข้าง คนในสังคมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน คนที่ทำงาน เราจะเหมือนกับหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของเมืองนั้นๆนะครับ จะมีบางคนที่มาแล้วก็บอกว่ามีคู่สามีภรรยาที่อยู่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นภาษาก็ได้ ก็ใช่ครับในตอนแรกอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในอนาคตก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับ เราไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่แน่ว่าการที่อยู่ด้วยกันวันนี้ในอนาคตจะเป็นเราคนเดียว มันก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมก็เห็นมาหลายคู่แล้วครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องยืนด้วยขาของตัวเอง ก็ต้องไปพยายามเองเอาตอนหลัง ซึ่งมันลำบากมากๆครับ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราทำสิ่งพวกนี้ได้ด้วยตัวเองตั้งแต่ต้น ซึ่งก็คือการทำลายกำแพงภาษาได้ มันจะทำให้เราเข้าใจที่ที่เราอยู่ แล้วก็จะได้เพื่อนใหม่ในที่นั่นนะครับ และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้การอยู่ที่อเมริกา หรือไม่ว่าประเทศไหนจะมีความสุขขึ้นอย่างแน่นอนครับ อย่างที่สองคือเรื่องบ้านนะครับ สิ่งที่ควรคำนึงถึงเลยมีอยู่สองอย่างใหญ่ๆ อย่างแรกก็คือจะอยู่แบบแชร์หรือว่าอยู่คนเดียว อย่างที่สองก็คือ area นั้นมีความปลอดภัยแค่ไหน จากประสบการณ์ของผมนะครับ การที่จะยอมจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อที่จะอยู่ area ที่มันปลอดภัย ถือว่าเป็นเรื่องที่ฉลาดแล้วก็คุ้มค่ามากครับ ตอนแรกมาผมไม่รู้ว่า area ที่ผมอยู่มันอันตรายมาก ซึ่งมันก็เกือบทำให้มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นหลายครั้งเหมือนกันครับ แต่หลังจากนั้นผมได้เรียนรู้แล้วก็ยอมเพิ่มราคาขึ้นมา เพื่อที่จะได้ area ที่ดีตลอด สำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าควรที่จะเลือกอยู่ในเมืองมากกว่าแทนที่จะอยู่นอกเมือง การอยู่ในเมืองนะครับ มันเป็นการเปิดโอกาสสำหรับการทำงาน หรือแม้แต่การพบปะเพื่อนฝูง การได้สังคมใหม่ๆ การอยู่ในเมืองเนี่ยนะครับ มันทำให้สะดวกในการเดินทางไปหลาย ๆ ที่ เรายังมีความไม่มั่นคงในการทำงาน บางทีอาจจะต้องหางานหลาย ๆ ที่นะครับ ซึ่งอยู่ในเมืองเนี่ยมันจะมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างสำหรับคนที่เพิ่งมาอยู่ แล้วก็ทุกอย่างยังไม่ลงตัวนะครับ ส่วนใครที่อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะจะเริ่มอยากออกไปนอกเมือง ก็จะถือเป็นเรื่องปกติครับ แล้วก็การอยู่แบบแชร์บ้านกัน ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีครับ ในการมาใหม่ ๆ การแชร์ส่วนมากเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเราอ่ะจะมีห้องนอนส่วนตัว จะแชร์แค่ห้องครัวกับห้องรับแขกกันนะครับ ก็คือเข้าบ้านมาอาจจะมีการทานอาหารหรือว่านั่งเล่นกันสักพักนะครับ แล้วก็แยกย้ายเข้าห้องใครห้องมันนะครับ ก็จะถือว่าไม่ได้เป็นการแออัดหรืออึดอัดกันขนาดนั้นนะครับ คือมีพื้นที่ส่วนตัวอยู่ ซึ่งผมว่ามันก็ดีมากเลย เพราะช่วงแรกอ่ะผมแชร์กับเพื่อน ผมจ่ายที่เดือนละสี่ร้อยเหรียญ สี่ร้อยเหรียญต่อเดือนนะครับ เทียบกับราคาถ้าอยู่เองในสมัยนั้นจะประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ก็จะประหยัดได้เยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ พออยู่ไปสักพักหนึ่งครับ การงานการเงินค่อนข้างจะคงที่แล้ว หรือบางคนก็มีแฟนนะครับ ก็จะคิดเรื่องการย้ายมาอยู่เอง ในตอนนั้นก็สามารถทำได้แล้วครับ เพราะว่าทุกอย่างมันจะลงตัว แล้วก็จะมีหลายๆคนที่พูดเกี่ยวกับการซื้อบ้านนะครับ ว่ามันดีกว่าการเช่าบ้าน เรื่องนี้มันจะถือว่าเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนแล้วก็รายละเอียดเยอะมาก เอาไว้ถ้า ผมมีเวลาผมจะมาทำคลิปแยกเกี่ยวกับการซื้อบ้านหรือการเช่าบ้านในความเห็นของผมอีกทีนะครับ ว่าส่วนตัวแล้วผมคิดยังไง แต่ว่าในคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่มาอยู่ใหม่ ผมแนะนำว่า ให้ลองหารูมเมทที่ดีแล้วก็แชร์ แชร์ห้องกัน เก็บเงินเอาไว้จนวันที่พร้อมแล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่ชอบครับ เรื่องที่สามคือเรื่องการคมนาคมขนส่งนะครับ ถ้าคุณย้ายมาอยู่เมืองใหญ่ อย่างเช่นชิคาโกหรือนิวยอร์ก การใช้รถไฟหรือว่ารถบัสสาธารณะเนี่ยจะเป็นไปอย่างง่ายมากครับ คุณอาจจะไม่ต้องมีรถก็ได้ สามารถที่จะนั่งรถสาธารณะไปได้เกือบทุกจุดในเมืองเลยนะครับ โดยการต่อ ต่อรถไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถบัสนะครับ การซื้อรถก็จะเป็นทางเลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ในอนาคตนะครับ แต่การมีรถเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำว่าควรจะมีอยู่ดี เพราะมันจะเป็นการเปิดโอกาสในการทำงาน แล้วก็มันจะเป็นความสามารถในการอยู่ได้ด้วยตัวเองของเราด้วยนะครับ ในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถ้าเรามัวแต่พึ่งการขนส่งสาธารณะ หรือแม้แต่ ride share อย่าง Uber หรือ Lyft มันก็ ดูทางเลือกมันจะน้อยอยู่ใช่ไหมครับ การที่เราพึ่งตัวเองได้เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ควรทำที่อเมริกาครับ รถมือสองที่นี่สภาพดีราคาถูกมาก คุณจะได้รถที่อยากขับในราคาถูกกว่าที่ไทยประมาณ สองถึงสาม เท่า ถ้าหาได้ ถนนรถไม่ติด ธรรมชาติดี น่าขับเที่ยวในวันหยุด ส่วนใครที่มาอยู่เมืองที่ไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับ รถยังไงก็จำเป็นที่สุด อ่าแล้วถ้าใครที่มาอยู่โดยที่มีคู่สามีภรรยาอยู่แล้วนะครับ ถึงเขาจะสามารถที่จะขับรถได้ เราก็ควรที่จะเรียนขับรถให้เป็นด้วยนะครับ คุณอาจจะไม่ใช่คนขับหลัก แต่ว่าวันไหนที่มีเหตุจำเป็น คุณต้องสามารถที่จะขับรถได้ เรื่องที่สี่คือเรื่องอาหารนะครับ skill การทำอาหารเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ มันจะสามารถประหยัดเงินให้เราได้มหาศาลเลยครับ ถ้านับเป็นระยะยาว การทำอาหารได้กับทำอาหารไม่ได้ต้องไปซื้อกินเนี่ย มันทำให้การสร้างชีวิต ต่างกัน ความเร็วต่างกันมากครับ คนที่มาอยู่ใหม่ส่วนมากเนี่ยจะทำงานร้านอาหารอยู่แล้ว วันไหนทำงานก็จะได้กินอาหารที่ร้านครับ แล้วก็บางทีอาจจะได้กลับบ้านมาด้วย เอามากินในเช้าวันต่อไป หรือไม่ก็วันหยุดในวันต่อไป หรือไม่ก็วันไปเรียน แต่ว่าวันที่เราไม่ได้ทำงาน เราก็ต้องทำอาหารเอง หรือไม่ก็ต้องเลือกที่จะไปซื้อข้างนอกนะครับ ซึ่งแต่ละมื้อที่จะทานนอกบ้านก็จะตกอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งมื้อนะครับ ลองคิดดูในระยะยาว ถ้าเราทำกินเองได้สักครึ่งหนึ่ง มันจะประหยัดได้มากแค่ไหนครับ อาทิตย์หนึ่งผมว่าเกือบเกือบหนึ่งร้อยเหรียญ แล้วก็สำหรับบางคนนะครับ พอทำอาหารรสชาติใช้ได้ รสชาติอร่อย อาจจะโพสต์อาหารของเราลงในสื่อโซเชียลนะครับ มันจะเป็นรายได้เสริมได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ที่นี่ก็มีหลายคนนะครับ เมืองที่ผมอยู่ที่สามารถโพสต์อาหารหรือขนมของตัวเองลงไปใน Facebook ก็จะมีคนสนใจนะครับ จ่ายเงินโอนเงินมาให้เลยครับ แล้วก็ขับรถมา pick up ถึงที่บ้านเอง โดยที่เราแค่ทำอาหารแล้วก็ใส่กล่องเตรียมเอาไว้นะครับ ก็สามารถเป็นรายได้เสริมได้นะครับ บางคนก็ทำเป็นรายได้หลักเลยก็มีครับ แล้วก็การที่เราทำอาหารได้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราหามิตรภาพได้ด้วย อย่างเช่นวันที่เราไปทำงาน วันที่ไปเรียน เราเอาอาหารที่เราทำเหลือเนี่ยนะครับ ไปแบ่งให้เพื่อนเพื่อนกินนะครับ มันก็จะทำให้สร้างมิตรภาพใหม่ๆได้ครับ มันก็เคยเกิดขึ้นกับผมเหมือนกันครับเรื่องนี้ ตั้งแต่สมัยผมมาใหม่ๆ มีบางคนที่ทำอาหารมาฝาก แล้วผมก็ยังจำมันได้ แล้วก็ยังติดต่อกันจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าอาหารที่พวกเขาทำมาเผื่อเนี่ยแหละครับ การทำอาหารได้จะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้การอยู่ที่นี่ของคุณมีความสุขแน่นอน อย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการวางตัวครับ นี่จะเป็นตัวตัดสินว่าเราเป็นประชาชนชั้นหนึ่งหรือประชาชนชั้นสองของประเทศนั้นๆ การวางตัวที่ดีนี่นะครับ ก็คือการที่เรารู้สิทธิ์ของเรา เราพูด เราแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เรามีสิทธิ์ การที่เราทำตัวอย่างมั่นใจ เดินอย่างมั่นใจครับ พูดอย่างมั่นใจ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็น introvert หรือ extrovert นะครับ มันคือการรู้สิทธิ์ รู้กาลเทศะ การกล้าที่จะแสดงความเห็นในจังหวะและสถานการณ์ที่มันถูกต้อง มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะอยู่ในประเทศนั้นๆ ในสถานะอะไร แต่ว่าคุณรู้ว่าคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ควรได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องและเท่าเทียมกัน นั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในการอยู่ทุกที่ในโลกนี้ ถ้ามีใครที่มาทำอะไรลุกล้ำสิทธิ์ของคุณ คุณจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องมัน คุณต้องไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น แล้วก็แกล้งทำเป็นไม่เห็น หรือว่ายอมให้มันเกิดขึ้น ทั้งที่ตัวเอง ไม่สบายใจ สิ่งพวกนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันครับ อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น มีคนมาแซงคิวคุณในร้านอาหาร คุณก็แค่บอกเขาครับ บอกว่า ช่วยกรุณาต่อแถวด้วย แถวอยู่ข้างหลังนั้นครับ ถึงแถวมันจะสั้นมากหรือว่ายาวก็ไม่เกี่ยวครับ คุณควรจะปกป้องสิทธิ์ของคุณ นี่คือเรื่องเล็กๆที่อาจจะเจอได้ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ มันจะมีเรื่องใหญ่กว่านี้อีกเยอะในการมาอยู่ต่างประเทศ แล้วการที่เราลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของเรา มันจะทำให้เราเนี่ย ยอมรับในตัวเอง เคารพในตัวเอง แล้วก็รักในตัวเองมากขึ้นนะครับ จะทำให้การอยู่ที่นี่ของเราอ่ะมีความสุข เราจะ รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เป็นคนที่มีสิทธิ์ มีเสียง แล้วก็รู้ว่าควรจะได้รับการปฏิบัติที่ดีเท่ากับทุกๆคน พอเราใช้ชีวิตด้วยแนวคิดอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้มีแต่คนที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตเราด้วยครับ มันเหมือนกับเป็นฟิลเตอร์อย่างหนึ่งที่จะกรองสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้พ้นไปจากชีวิตเราไปด้วย และนั่นคืออย่างสุดท้ายครับ การวางตัวที่ดีรู้สิทธิ์จะเป็นการกำหนดขอบเขตของเราครับ ก็จะสรุป ห้า อย่างที่จะทำให้การอยู่ที่อเมริกาหรือที่ไหนในโลกก็ตามนะครับ จะเป็นไปอย่างมีความสุข ก็คืออย่างแรกภาษาครับ อย่างที่สองที่อยู่อาศัย อย่างที่สามการคมนาคมขนส่ง อย่างที่สี่เรื่องอาหาร แล้วก็อย่างที่ห้าการวางตัวครับ สำหรับผู้ฟังท่านไหนรู้สึกว่ามีอะไรอยากจะเสริมเผื่อคนที่มาอยู่ใหม่ หรือว่าแชร์ประสบการณ์ ก็เหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ